อย่าให้เสียชื่อเจ้าตรังวันที่สามสัน ผู้สมัครของจังหวัดตรังมีทั้งหมดแปดฐานแต่เนื่องจากจะมาพูดปราศัยให้พี่น้องได้รับฟังนะครับ สำหรับการเราก็ต้องไปตามหมายเลขคงไม่เสมอภาคเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีกฎกติกาทุกอย่างต้องขึ้นผูแต่ละฐานเนี่ยเราก็ต้องมีให้การจับฉลากก่อน เมื่อจับฉลากแล้วตรังของเรานะครับ โดยนำของอาทุกสิทธิ์ของฐาน ไป ชวนสิทธิ์เลือกตั้งวันที่สามสิบมีนานะครับก็ต้องก็ก็เคราะห์โดยตนเองนะครับศึกษาประวัติการทำงานอาชีพแล้วดูว่าบุคคลนี้น่าจะ
ผมขอบพระคุณท่านผอเสน่ห์ด้วยนะครับลำดับต่อไปผมต้องเรียนเชิญผู้สมัครนะครับในการตัดสินใจที่จะเลือกนะครับ บุคคลที่ท่านเห็นว่าสมควรเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับอย่างที่เรียนแจ้งไปแล้วว่า เปิดให้ดูเลยนะครับ เพื่อความโปร่งใสนะครับ ได้หมายเลข